ตีมาใครอะคนนู้นอะ
ฮะ
คนนู้นเข้ามาทำไมอะ
อ๋ออันนี้เป็น
ผมเป็นลูกค้าผมเป็นลูกค้า
ผมไม่กล้าแตะเลยครับ
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวแตะให้เดี๋ยวยุ่ย
ไม่โอ้
อะไรนะ
ผมไม่ได้พูดนะพี่ลูกผมไม่ได้พูดพี่อาร์ตพูดคนเดียวเลย
อะไรนะ อาร์ตว่าอะไรวะไม่ทันฟัง
อาร์ตบอกว่าแต่
เปล่าครับอย่าแตะครับอย่าไปรบกวนพี่เขา
ว้า
ไม่ได้บอกว่าแตะเดี๋ยวยุ่ย
ไอ้หอย ตามสบายเด้อ
เนี่ย ก็เป็นนะ
คือตอนแรกเนี่ยเขาว่าเอาอาหารมาจะโปรโมท ตอนเนี้ยยังไม่ได้ถ่ายอาหารเลย หมดแล้ว
หมดค่ะเอ้ยอร่อยจริง
ต้องสั่งใหม่แล้วล่ะ
อีกชุดหนึ่งเลยแม่
ไม่มีใครคุยกับใครเลย
กินเสร็จไปแล้วมั้ง
ประเด็นเลยคือที่พิธีกรผมแบบใส่กับอาหารเลยเพราะว่าตอนสัมภาษณ์อยู่กันด้านบนนะครับผมได้ยินเสียงท้องพี่โอร้องจอกจอกเลยอ่ะ
พูดจริงอ่ะหิวมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ส่วนอีปูนี่ขอเนี่ยใส่มือด้วยครับ
ๆถ่ายหน้าตลอดเลยโอ้อะ ชอบเอาเสียงทองร้องให้ คนได้ยิน
ปูนา ไม่ถือเนาะพี่ขออนุญาต
โอ้ขนาดนี้แล้ว
โอ้ย ผมรู้สึกผิดทันทีเลยอ่ะ
ตีพิ้วเลยเบรกเนี้ยรู้ไหวมาก
นิ้วไหว
ถ่ายใหม่แล้วกันเบรกแรกตั้งแต่เบรกแรก
นิ้วไหว โอ
แล้วแต่
้
เนี่ย
กุ้งค่ะ
ใส่สองตัวเลยแล้วกันนะ
มันมีกรอบข้าง
เออค่อยยังชั่วละ พี่ค่อยยังชั่วละ
หายมือสั่นแล้วใช่ไหม
หายมือสั่นละ
ใจสั่นเลย
อืมถ้าหิว
โอ้มันเป็นคนที่หิวมันต้องกินเลยพี่ถ้ามันไม่กินมันจะทำอะไรไม่ได้เลย
เออเมื่อกี้ดูแบบหงุดหงิด
มันจะแบบ
น้ำตาลค่ะ
งุ่นง่านนะ
ใช่
อ๋อ
ปวดเลยต้องอ้วนด้วยความหิว
เมี่ยงสองสหายเมนูพิเศษของทางร้าน
โอ้ยมาสิ
โอ้โห
แล้วก็น้ำยาขนมจีนตีนไก่
อ่า
ตายแล้วตายแล้ว
ขอจานใหม่ได้ไหมคะ
ขอจาน
เพราะว่าอยากจะกินขนมจีน
แต่มาแต่ว่าสิวดาหัวออกมาเนาะ
ว้ายพี่ขอระวังหก มันหกแล้วค่ะพี่ ระวังจะโดนกางเกงพี่แหละ
ครับอะไรพี่
ไปเสิร์ฟอาหารแป๊บนึง
โอ้สุดยอดอุ้ย
พี่โอเปลี่ยนจานให้ไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะน่ากินมาก
นี่ไงเขากินกับไอ้เนี่ย แล้วก็
ตีเขาบ่นว่าอันนี้อร่อย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องเหมื
เป็นแกงตีนเนี่ย
ไม่เสร็จแล้ว
อนในเวลาเขาเรียกคนอีสานกันนะ
ไปเสร็จนู่นไปแซ่บๆ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
นี่ช้อนกลางอยู่คุณเด้อ
อุ้ยอันนี้น่ากินมากเลย
ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบ
ป๊อป
ลาบ
ไปไหนแล้วล่ะ ป๊อปออสเตรียมยกตัวนี้ออกนะ
ละ
กินแล้วนะ
อ่ะ มาละ
เอาลงไป
ใช่
พี่บอกแล้วนะ เอาขนมจีนนะจ๊ะ
โอ้